Douluo ระบบขโมยแห่งหมื่นจักรวาล นวนิยายเรื่องย่อ ทางซาน โจรเอาหอกแมงมุมทั้งแปดของข้าคืนมา คืนย่านางฟ้าของฉัน ทำไมย่าสีฟ้าสีเงินของฉันไม่สามารถตื่นขึ้นในฐานะจักรพรรดิเงินสีฟ้าได้ เซียวหอยาน โจรคนไหนที่ขโมยไฟแปลกๆของฉันไป คาซัน ใครขโมยหัวใจของเฟยัน ลื่มใจทุกทางแต่นางไม่แยแส เทียนยาน พ่อคะเมื่อไหร่ลูกจะกลับมาหาแม่กับแม่อีก ลี่ซิงยุน จักรพรรดินีไม่ควรเหมือนฉันเหรอ สองสาวหลักคือล้อเขียนของนิสสันของฉัน สัตว์บลูสตาร์บางตัวข้ามไปยังทวีป Douluo โดยบังเอิญถูกผูกไว้เพื่อขโมยระบบ ตั้งแต่นั้นมาไม่เพียงแต่สมบัติของสวรรค์และโลกเท่านั้น และเทคนิคปล่อยให้เขาขโมยมันไปซะ คุณยังสามารถเดินทางผ่านสวรรค์